อะไรนะ พูดใหม่ทำอะไรนะ
เปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอรอได้เลยครับ
ค่ะ และตอนนี้
ใช่
เปลี่ยนบอร์ดชาร์จ เข้าหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
เข้าแล้ว รุ่น
ไม่ดาว
เอส เก้า Samsung เอสเก้ามีเปลี่ยนให้ลูกค้า
เก้านะคะลูกค้าก็ นั่งรอหน้าร้านเลยนะคะ
<laughs> จอแตกไปแล้ว
ช่างโลดนะคะ
งานเราไม่ได้ตั๋วนะฮะ
ฮะ
นี่ครับงานมีให้ดู
อ๋อ เปลี่ยนเปลี่ยนฟอง
ไม่ได้จกตาลูกค้านะจ๊ะ
ค่ะ อันนี้ก็อะไรก็คืนในลูกค้าไปนะคะ เบิกได้ไหมคะ ลูกค้าไปเบิกได้ไหมคะ
ได้ จอ
เอาสะสมไว้ฮะ
เอาให้มันติดก่อนตอนนี้
สะสมไว้นะคะ เปลี่ยนหนึ่งรอบแล้ว
สิ้นปีปีใหม่ก็มารับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนะคะซัมซุง
นะ
จอติดเลย
ค่ะเรียบร้อยนะคะ
แน่ใจ
เวลาลูกค้าเนี่ย วี ไอ พี เลยนะคะ คนเนี้ยทำ ทำ
เลยเฉย
ทำตูดชาร์จพัง <laughs>
เลยเฉยเหรอ ดูอะไร
เดี๋ยวก็
เพิ่งดูใหม่เองเพิ่งดูเมื่อคืนนี้